สายฟ้า-พายุรีวิวกินขนมชั้นของโปรด แต่งานนี้มีคนถูกโฟกัส ถึงแม้ตอนนี้น้องแอบิเกลลูกสาวของคุณแม่ชมพู่อารยาจะกำลังฮอต มีแต่พี่ๆ อยากเห็นหน้าเห็นตา แต่ความน่ารักของพี่ๆ สายฟ้า-พายุก็ยังไม่มีลด เรียกว่าแม่ชมนั้นโพสต์อะไรลงโซเชียลก็จะมีแต่คนชอบทุกภาพทุกคลิปเลย อย่างล่าสุดชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพสายฟ้า-พายุที่รีวิวขนมโปรดอย่างขนมชั้นลงอินสตาแกรมภาพมือน้อยๆที่ในมือมีขนมชั้นสีสวยน่าทาน พร้อมกับคลิปรีวิวของกินของพี่สายฟ้าที่กำลังคุยเรื่องขนมชั้นกับแม่ชมและเอนจอยกับการกินมาก เอ็นดูมีคำถามว่าใบตองกินได้ไหม แต่งานนี้นอกจากทุกคนจะเห็นความน่ารักของเด็กๆแล้ว หลายคนก็ยังโฟกัสไปที่พี่สายฟ้า เพราะว่าช่วงนี้ดูแก้มยุ้ยขึ้นเยอะเลย เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยเช่น พี่สายเคี้ยวตุ้ยๆเลย น่ารัก พี่สายมีแก้มอวบ แก้มตุย น่ารัก พี่สายฟ้าขาวอวบ แก้มตุย น่ารัก หุ่นแบบนี้ดีนะ ดูมีน้ำมีนวล พี่สายอวบขึ้นแล้ว น่ารักมาก พี่สายคอเริ่มหายแล้วจ้า เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ